อัปเดตครับวันนี้สนุกครับมีทั้งแห้งแล้วก็ไม่แห้งนะครับวันนี้กลับละแล้วก็มีโอกาสได้เล่นอีกแต่ก็เราก็ได้เรียนรู้ว่าทำไมถึงไม่แห้งตาชั่งมีผลไหมการผสมผิดพลาดมีผลหรือเปล่านะครับผมผู้เรียนเมื่อวานเป็นปูไต่นะ วันนี้ก็เริ่มเริ่มเข้าใจเริ่มไม่เป็นปูแล้วนะครับผมเดี๋ยวติดตามตอน finishing ของงานเลยนะครับ โอเคอัปเดตนะครับภาคบ่ายเริ่มเล่น ยู วี ละนะครับก็เริ่มสนุกกันแล้วนะครับผมก็จะได้เห็นความแตกต่างแล้วว่าเมื่อเช้าเราทำ epoxy กันและตอนบ่ายทำ ยู วี อย่างแรกเขาก็จะเห็นแล้วว่าเวลามันต่างกันแล้วก็รูปแบบในการทำงานก็จะสะดวกและง่ายขึ้นกับปัจจัยในการเลือกใช้อย่างที่สอนไว้ก็คือไปเลือกใช้ตามวัตถุประสงค์ปลายทางเป็นหลักเนาะนะครับ